เสียเวลากันมาทั้งคู่ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองพี่น้องนะฮะ มาดูที่ หนึ่งหนึ่งสอง ก่อน ก็วันนี้วันที่เจ็ด ก็อีกประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสอง วัน นะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง วันถึง ยี่สิบสาม วันนี่แหละ ที่เราจะเดินทางขบวนนี้นะฮะ โดยเราจะนั่งไปลงรังสิตเหมือนเดิม หนึ่งธันวานะครับ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ รอดูคลิปได้เลย อดทนรอหน่อยอีกแป๊บเดียว นะครับ เวลามันผ่านไปไวอยู่แล้วนี่ อีกแป๊บเดียวนะครับ เหมือนบางวันเราไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเวลาผ่านไปเร็วมาก นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง เจออีกแล้ว สี่หนึ่งสี่สอง อัลสตอม เจอบ่อยนะ มาวันเว้นวันจริงๆ หัวจากคันนี้ เจอบ่อยมากนะครับ เจอโคตรบ่อย สี่หนึ่งสี่สอง ช่วงนี้มาทำรถเร็วเด่นชัยบ่อยมาก นะครับ เมื่อคืนน่าจะทำหนึ่งศูนย์เจ็ดมาแล้วกลับเป็นหนึ่งหนึ่งสองวันนี้แหละ
ผู้โดยสารประชาที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งกำลังรอทางอยู่นะฮะตอนนี้
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของทุกท่านนำลงจากขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
รอดูได้เลยนะฮะหนึ่งธันวาเจอกัน
ขบวนรถที่จอดเทียบชมในสองเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวรอบขบวนที่หนึ่งหนึ่งสอง หลังส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้รอหลีกขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นค่ะ
หลีกตองหนึ่ง ต่อที่ตองหนึ่งนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อัลสตอม สี่สี่ศูนย์แปด เจออีกครั้ง เมื่อวันก่อนเพิ่งมาทำหนึ่งหนึ่งสองไป
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของทุกท่านนำลงจากขบวนรถเป็นที่เรียบร้อย
เจอกันอีกครั้ง สี่สี่ศูนย์แปด
รถที่จอดเทียบชมเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ช่วงนี้เห็นบ่อย ช่วงนี้เจออยู่สองหัวจาก
หลังส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
อัลสตอมสี่สี่ศูนย์แปดกับ สี่หนึ่งสี่สอง ช่วงนี้จะมาทำรถเร็วเด่นชัยบ่อยมาก
ผู้โดยสารที่ตัวโดยสารที่ว่าและโปรดนำสิ่งของทุกท่านนำขึ้นขบวน
นะครับ หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งธันวาเจอกันนะฮะ ช่วงนี้เจอบ่อยเนาะ สี่สี่ศูนย์แปด กับ สี่หนึ่งสี่สอง เจอบ่อยมาก โดยเฉพาะ สี่หนึ่งสี่สอง เนี่ยโห เจอโคตรบ่อยเลยตอนเนี้ย บ่อยสุดแล้ว มาวันเว้นวัน